พระโพธิสัตว์ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็น พระอินทร์ใช่ไหม ลูกก็ไปเกิดเป็น จันทเทพบุตร หลานก็ไปเกิดเป็น สุริยะ เทพบุตร เหลนก็ไปเกิดเป็น มาตาลี เทพบุตร ถัดจากเหลนก็เป็น เป็นอะไร เป็นอะไร ไม่ใช่โหลนนะไม่ใช่โหลน ลื่อจะลื่อลื่อ ลื่อลอลิงสระอือไม่เอกออ่าง ลื่อนะลื่อ คำว่าโหลนเนี่ยมาจากเพลง ชื่อเพลงอะไรไม่รู้ แต่ชื่อเพลงเนื้อจำเนื้อเพลงได้บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณเนี่ย ปลูกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา อะไรประมาณเนี้ย ลูกหลานเหลนโลนภายหน้าจะได้มีพระสุธาอาศัยเอ๊ะคำว่าโหลดมาจากเพลงเนี้ย จำชื่อเพลงไม่ได้เพลงอะไร แต่จริงแล้วคือลื่อนะลื่อลื่อ พูดถึงลื่อใช่ไหมเมื่อวานถึงลื่อ ลื่อ ลื่อ ก่อนตายก็ สั่งดีลูก สั่งดีลูก ว่า ลูกเอ้ย ดูนะจะงงว่าเนี่ย <laughs> สั่งดีว่าอะไรอ่ะ <laughs> พ่อของเทียด ชักงงละ พ่อของเทียด
กฐิน สืบอายุ พระพุทธศาสนา